สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนของไทยนะ และย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร นี่เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป เป็นพลังงานรวม อย่ารู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่จะให้คลิปแบบนี้ตรงกับชาวพิจิกทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าตรงมาก ตรงน้อยไม่ตรงเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่า ถ้าเข้ามาดูแล้วอยากให้ดูไว้เป็น guideline หรือเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะ ไม่อยากให้อินหรือเครียดกับมันเยอะนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวพิจิกในช่วงนี้ เป็นยังไงบ้าง สี่ไม้ค่ะ เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญ อัศวินถ้วย เด็กถือไม้ แล้วก็อัศวินไม้ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณได้มีโอกาส ออกสังคมให้บ่อยขึ้น ไปงานปาร์ตี้หรืออะไรก็ตามหลังจากนี้ให้โควิดมันหายก่อนนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ ที่จะได้ ออกสังคมมากขึ้น เปิดตัวมากขึ้น หรือทำงานที่ต้องพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ แล้ว การที่คุณได้ออกไปเจอคนอื่น หรือออกไปจากสถานที่เดิมๆ หรือออกไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของโอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามานะคะ และสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะนำพาความรักหรือว่าคนคนนี้เข้ามาหาคุณ มีความรักจะเข้ามาแน่นอนในช่วงนี้นะคะ และเข้ามาโดยคนหมู่มาก อย่างเช่นอย่างที่แอนบอก คุณอาจจะได้ไปออกงานสังคมมากขึ้น ไปทำงานโดยการได้พบปะผู้คนเจอคนเยอะขึ้น หรือเพื่อนชักนำนะคะ มีคนแนะนำนะคะ หรือว่าการที่ได้ออกไปเจอคนในสังคมแล้วมีการแนะนำมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร แต่ energy ดีมากๆนะ ขอดูหน่อยว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวพิจิกคือใครคะ สองไม้เขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆตัวเราเหรอ อัศวินไม้ใหม่ละเป็นคนที่แบบ คิดเร็วทำเร็วนะ ปุ๊บปั๊บเหมือนกัน เป็นคนที่ทำงานก็เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อน The World ค่อนข้างจะแน่ชัดว่าณเวลานี้เขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ โอเค อย่างที่บอกนะคะว่ามันน่าจะมีการต้องเดินทางจริงๆ ตัวคุณหลังจากนี้ อาจจะเปลี่ยนงานหรือเปล่า หรือว่าทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่อนข้างเด่นเลยอะ เผลอๆได้ไปต่างประเทศด้วยนะ บางท่านเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของระยะทางเข้ามาชัดมาก และคนคนนี้ไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้คุณเลย ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอบางรายอยู่ต่างประเทศเลย คือเรื่องของระยะทางชัดมาก เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ใช่คนที่คุณเจอได้ในชีวิตประจำวัน คนคนนี้จะเป็นคนที่เจอด้วยจังหวะ คือต้องเรียกว่าพรหมลิขิตจริงๆ ถึงจะได้เจอเขา เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้เรา เขาเป็นคนไกล แล้วจะเป็นยังไงต่อไปคะ2เหรียญ5ถ้วย8เหรียญ9เหรียญ การเจอกันของคุณ2คนน่ะ มันจะเจอในระยะเวลาอันสั้น สั้นจนน่าใจหาย อย่างเช่น ไปติดต่องานแล้วต้องกลับ มีกำหนดอยู่แค่1คืน 2คืน หรือบินไปคุยเสร็จปุ๊บ อยู่ได้อีกวัน ตื่นเช้าต้องบินกลับละ แบบเนี้ยนะคะ แต่ความรู้สึกมันจะบอกเราแล้วว่า คนนี้ใช่อ่ะ ทำไมมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยเสียดาย น่าจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้ คนคนนี้จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น หรือคุณเข้าไปในชีวิตเขาแล้วคุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ มันจะมีการรู้สึกว่า เสียดาย เจอน้อยจังเลย ทำไมได้เจอกันแค่นี้ หรือว่าทำไมมีเวลาได้อยู่ด้วยกันแค่นี้ เดี๋ยวต้องห่างกันอีกละ เจอกันนิดนึงต้องห่าง เจอกันไม่กี่วันอาจต้องห่าง มันเป็นเรื่องของระยะทางอะค่ะนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป ควีนเหรียญ ไฮโรแฟนต์ 6ไม้ โอ้โห คุณไม่ต้องกลัวเลยคนคนนี้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน นะคะ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนเขาจะพยายามเพื่อคุณแน่นอน 10ไม้4เหรียญนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะขี้หวง หรือว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วเขาก็จะแบบความรู้สึกมันจะอัดแน่นน่ะ ความรู้สึกมันจะแบบ เขาจะไม่ปล่อยคุณให้ห่างสายตาเขานานนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ จะพูดว่ายังไงดี ใจดีก็ใจดี แต่ว่าในบทที่เขาจะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนใจดี เป็นคนใจกว้าง แต่จริงๆแล้วบางจังหวะอารมณ์ที่เขาขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขารู้สึกว่า เป็นคนที่มีเหตุผล ถ้าคุณกับเขาต้องห่างกันด้วยเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามแบบนี้เขาเข้าใจได้เขารับได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่า เขาไม่มั่นใจ เขาไม่แน่ใจนะคะ เขาอาจจะ take action เขาอาจจะมาหาหรือว่าเขาอาจจะ เพราะว่าเขาเป็นคนอย่างที่บอกเขาขี้หึงอะนะคะ เขาไม่ต้องการให้คุณห่างสายตาเขานานๆ แล้วเขากลัวว่าคุณจะไปเจอคนอื่น คุณจะไปเจอคนใหม่ แบบนี้ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆด้วยหรือเปล่านะคะ ไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนค่อนข้างจะไว้ตัว เป็นคนค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแสดงอาการให้เขาเห็นมากนักว่าประทับใจเขาหรือว่าชอบเขาทั้งที่ในใจชอบมากๆนะ แต่ว่าภายนอกก็จะนิ่งๆนะคะ เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเอาชนะใจคุณได้หรือยัง คุณชอบเขาแน่ๆแล้วหรือยังแบบนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป คิงไม้ สามถ้วยมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักนะคะ เห็นไหม10ถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อจะหลอกเขาเข้ามาแบบคิดจะจริงจังกับเราเลยนะคะ แต่ว่าดูเป็นตัวคุณเองมากกว่า เป็นเราเองมากกว่าที่มีกำแพง เป็นคุณเองมากกว่าที่ดูระมัดระวังระแวดระวังนะคะ ดูกันไปก่อนไหม เป็นเพื่อนกันไปก่อนไหมนะคะ หรือว่าดูมีกำแพงกับเขา ในขณะที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะบุกเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเราอาจจะยังด้วยระยะทาง ด้วยความต่าง ด้วยหลายๆอย่าง คุณก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ามาแบบไหน แต่ขอให้รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะเข้ามา แล้วก็ อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปจริงๆ เวลาเขาอยู่กับคุณ เขารู้สึกว่าเขามีความสุขจริงๆนะคะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำหน่อยสิ โอเค ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแย่กับเขา รู้สึกบวกกับเขา หรือรู้สึกยังไงกับเขาก็ตามแต่ อยากจะให้ผ่อนคลายนะคะ อยากจะให้คลายความตึงลง บางคนเนี่ยตึงมาก ระแวงมาก มันเป็นไปไม่ได้หรอกรักระยะไกล ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ มันไม่ได้เจอกันทุกวัน มันจะคบกันได้ยังไง ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันจะคบกันได้ยังไง ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ นานๆเจอกันที มันจะเชื่อใจกันได้ยังไง อะไรแบบนี้นะคะ เราอย่าอยู่กับความคิดแบบนั้น เราอยู่กับ energy แบบนั้นเยอะเกินไปนะคะ อย่าให้ความมั่นใจบางอย่าง หรืออย่าให้ความยึดติดในความคิดของเราบางอย่างมันมาทำลายโอกาสดีๆของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่างที่แอนพูดหลายๆคลิปว่าโอกาสบางทีเนี่ย บางโอกาสเข้ามาแล้วไม่เข้ามาอีก เข้ามาครั้งเดียวแล้วผ่านไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เสียหายถ้าเราอย่างน้อยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไป อย่างน้อยคบกันไม่ได้หรือรู้สึกว่าไม่ใช่ โอเค เป็นเพื่อนกันได้เพื่อนดีๆมาคนหนึ่งก็โอเค จริงไหมคะ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตั้งป้อมกับเขาจนเขารู้สึกได้ว่าเรารังเกียจหรือเรากลัวเขาหรือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่าทำให้เขารู้สึกเสียความรู้สึกกับเราตั้งแต่แรกนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ เพราะ energy ของฝั่งเขาเองก็ไม่ได้มี energy ของความชั่วร้ายหรือ energy ของการหลอกลวงอะไรเลยนะ เขาตั้งใจที่จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจของเขาจริงๆนะคะ โอเค อย่างไรก็ตามแต่อย่าลืมว่านี่คือดวงทั่วไปชาวพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ